สวัสดีพี่น้องครับ ผมทักทาย FC แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ ตอนนี้ครับอยู่กับบ่าวเบิร์ดนครินทร์เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พี่น้องครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับพี่น้องครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม คืนนี้ครับ ลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ ทำการแสดงอยู่ที่งานไหมนานาชาติขอนแก่นนะครับผม เทศกาลงานไหมนานาชาติขอนแก่นนะครับพี่น้อง หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นเฮาคืนนี้นะครับผม ขอเรียนเชิญพี่น้องครับ พี่น้องขอนแก่น พี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงครับ เชิญรับชมบรรยากาศการแสดงสดด้านบนเวทีนะครับผม ของลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คืนนี้ชมฟรีนะครับผม คืนนี้ชมฟรีเด้อพี่น้องเด้อ งานเริ่ม 1 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับผม พี่น้องผู้ใดที่บ่ทันมานะครับผม รีบเร่งเร็วไวนะครับผม ออกมาปูสาดปูเสื่อเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บ่าวเบิร์ดยืนอยู่เทิงบริเวณเวทีครับพี่น้อง คืนนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ท่านสิมานั่งเบิ่งอยู่หน้าฮ้านพ่อพี่น้อง ตอนนี้ครับ อีพ่ออีแม่เฮาพี่น้องครับผม เต็มหน้าฮ้านแล้วพี่น้อง มาปูสาดปูเสื่อเต็มหน้าฮ้านแล้วเด้อครับผม สวัสดีอีพ่ออีแม่สุผู้สุคนครับผม ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ปกติบริเวณหน้าฮ้านเฮาพี่น้องจะมีทะเลทุ่งนะครับผม เป็นทุ่งพี่น้องนะครับผม นะครับผม กราบขอบพระคุณนะครับผม พี่ๆทีมจัดงานนะครับพี่น้อง ได้ปลดเอาทะเลทุ่งออกพี่น้องนะครับผม เพื่อที่สิบ่ให้บังพี่น้องนะครับผม ได้รับชมกันในคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เสียดายวันนี้ไม่มีกลุ่มปิด เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับผม เสียดายเด้อเนาะ มื้อนี้บ่มีกลุ่มปิดนะพี่น้องครับผม คืนนี้นะครับผม งานไหมนานาชาติขอนแก่นนะครับผม งานผูกเสี่ยวนะครับผม เทศกาลงานไหมนานาชาติจังหวัดขอนแก่น พบพ้อกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะพี่น้องเด้อ น้องอ๊ะอายร้องไหมคะ ร้องครับผม สวัสดีจ้าลูกเบิร์ด สวัสดีครับผม สวัสดีครับลูกเบิร์ด สวัสดีด้วยนะครับผม สวัสดีพ่อแม่สู่ผู้สุคนเด้อครับผม นี่พี่น้อง พี่น้องเฮากำลังเดินทางมานะครับผม กำลังหาหม่องนั่งครับพี่น้อง ปูสาดปูเสื่อนะครับผมนี่ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คืนนี้พบพ้อกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ ชมฟรีนะครับผม งานเริ่ม 1 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับผม งานเริ่ม 1 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับผม จบที่ตี 2 นะครับ วันนี้พี่น้องงานฟรีเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาหาครับ ลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเดินทางมาจอดถึงแล้วพี่น้อง งานไหมนานาชาติขอนแก่นนะครับผม ไลฟ์ให้ดูพ่อจ๋าลูกจ๋าด้วยนะลูก เจอกันนะครับผม นี่พี่น้องครับผม บรรยากาศหน้าฮ้านเฮาตอนนี้กำลังคึกคักพี่น้องครับผม คืนนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เพิ่นสิมานั่งเบิ่งนะครับผม การแสดงพร้อมหน้าเวทีตอนนี้พี่น้องครับผม 1 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับผม การแสดงเริ่มเต็มรูปแบบเด้อพี่น้อง ผู้ใดเพิ่นออกมาจากบ้านนะครับผม รีบเร่งเร็วไวนะครับผม ฟ้าวๆออกมาเด้อพี่น้องเด้อ การแสดงเริ่มที่ 1 ทุ่มครึ่งนะครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีอีพ่อแม่สุขุสุขคนนะครับผมแชร์ให้แล้วลูกขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณหลายๆด้วยพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นบรรยากาศบนเวทีครับพี่น้อง บริเวณตรงข้ามเวทีหมอลำนะครับผมมีการประกวดวงโปงลางด้วยนะครับผมเป็นงานประกวดวงโปงลางนะพี่น้องสวัสดีจ้าลูกเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมอีพ่อแม่ผู้ใดเขามาเลือกฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบิร์ดเด้อพี่น้องเด้อทักทายอีพ่อแม่สู้หม่องสู้บอลนะครับผมเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวแลงไปเนาะครับพี่น้องทางบ้านครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศหน้างานกันคือคักเลยพี่น้องพี่น้องขอนแก่นครับพี่น้องอำเภอเมืองพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงครับรีบเร่งเร็วไวนะครับผมการแสดงเริ่มที่ 1 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับผมเริ่มการแสดงทุ่มเกิงได้พี่น้องเด้อผู้ใดเพิ่นออกจากบ้านครับผมรีบๆเลยพี่น้องครับรีบเร่งเร็วไวนะครับผมด่วนจีด่วนจีนะครับผมเดี๋ยวพอท่านการแสดงเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิว่าเอ้าไปยังคือเริ่มเล่นไว้แท้อ๋อพอดีว่าเวลาเขามีจำกัดเนาะพี่น้องเนาะเวลานะครับผม ทาง ผู้จัดงานนะครับผมเปิ้นให้เวลาฮอดตี 2เด้อพี่น้องเด้อ 1 ทุ่มครึ่งถึงตี 2นะครับผมวันนี้นะครับผมกำลังไปจ้าเดินทางปลอดภัยนะครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับผมเจอกันหน้าฮ้านเด้อครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้องครับผม สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมแชร์ให้แล้วจ้าขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณนะพี่น้องครับผม นะครับผมเมื่อคืนนี้นะครับผมทำการแสดงอยู่ที่งานทุ่งศรีเมืองอุดรนะครับผมเห็นเม่นหนึ่งอีพ่ออีแม่ว่าหมอลำเสียงหกอยากลงย่ำใดก็ลงว่าสั่นบางมือก็ลงเที่ยงคืนบางมือก็ลงตี 4บางมือก็ลงตี 3ขออนุญาตชี้แจงไว้ตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อหมอลำบ่ได้อยากเลิกเที่ยงคืนตี 1ตี 3ตี 4ดอกพี่น้องหมอลำอยากเล่นซอดแจงเด้อครับผม ทุกๆสถานที่นะครับผมที่ลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรไปทำการแสดงนะครับผมเวลาขึ้นอยู่กับผู้จัดเจ้าภาพนะครับผมและกา ท่านผู้ใหญ่เพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อหมอลำบ่ได้กำหนดเวลานะครับผมแล้วก็อยู่ที่สถานที่ด้วยนะครับผมสมมติว่าเล่นอยู่ข้างโรงพยาบาลจังซี่ก็สิเล่นฮอด 7 โมงก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะครับผมทำความเข้าใจด้วยนะครับผมเวลาขึ้นอยู่กับผู้จัดเจ้าภาพแล้วก็ฝ่ายจัดงานด้วยนะครับผมว่ากำหนดให้ลงตอนไหนนะครับผมหมอลำอยากเล่นสอดแจ้งพี่น้องครับผมนะครับผมเมื่อคืนนี้อยู่ที่งานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนะครับผมลงเที่ยงคืนครึ่งพี่น้องลงเที่ยงคืนครึ่งนะครับผมวันนี้มีกลุ่มปิดไหมคะวันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมวันนี้บ่มีกลุ่มปิดนะพี่น้องเด้อวันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมคนดูเยอะจังค่ะแม่นครับผมคนเบิ่งมาหลายนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่เบิร์พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งหน้างานกันแล้วกันครับอันนี้เป็นบริเวณข้างงานนะครับผมเป็นบูธกิจกรรมนะครับผมของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ศูนย์เรียนรู้พัฒนาสตรีและครอบครัว รัตนาภาจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับผมตัดผมฟรีหนวดฟรีพร้อมพี่น้องมาใช้บริการหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปเสียดายจ้าโอ้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมไล่ให้ดูแน่จ้าเดี๋ยวติดตามทางเพจวงนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมแอดมินว่าอาจจะไล่ให้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อยังไงก็ติดตามด้วยนะครับผมงานนี้ถึงกี่โมงครับงานนี้ถึงตี 2นะครับผม1 ทุ่มครึ่งถึงตี 2โดยประมาณนะครับผมมื้อนี้เราได้รับเกียรติจากทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเปิดสีมานังเบิงพร้อมพี่น้อง มีทางผู้ใหญ่นะครับผมหลายท่านนะครับผมออกมานั่งเบิงนั่งเชียร์ให้กำลังใจครับทีมลูกหลานหมอลำเสียงของลูกพงศกรในคืนนี้พี่น้องขอนแก่นครับพี่น้องพื้นที่ใกล้เคียงครับผู้ใดที่ยังบ่เดินทางมาหอจอดถึงฝ่าๆเด้อพี่น้องเด้อการแสดงเริ่มต้น1 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับผมคืนนี้งานเริ่ม1 ทุ่มครึ่งนะครับผมงานเทศกาล ไหมนานาชาติจังหวัดขอนแก่นพี่น้องงานไหมขอนแก่นคืนนี้ชมฟรีนะครับผมนี่บรรยากาศบริเวณหน้าเวทีนะครับผมปกติก็สิมีทุ่งนี่พี่น้องแต่ว่าทางฝ่ายจัดงานเพิ่นเอาลงให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่บังพี่น้องนะครับผมได้รับชมการแสดงแบบเต็มอิ่มนะพี่น้องเริ่มเล่นกี่โมงคะ1 ทุ่มครึ่งครับผมตอนนี้อยู่หน้าเวทีแล้วค่ะคนหลายครั้งแอดสวัสดีพี่เจนด้วยนะครับผมสวัสดีพี่เจนนะครับผมรอดูน้องไอกับพี่แพรวแต่งชุดไหมครับผมงานนี้ถึงตี 2นะครับผมสวัสดีพี่เจนด้วยนะครับผมคิวงานหนองคายไม่มีเลย <coughs> แสดงอยู่ที่ไหนคะอยู่ที่งานไหมนานาชาติขอนแก่นนะครับผมเจอกันหน้าเวทีครับเจอกันหน้าเวทีนะครับผมนี่พี่น้องครับผมพี่น้องเขากำลังเดินทางมากครับพี่น้องผู้ใดที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงครับพี่น้องอำเภอเมืองนะครับผมผู้ใดยังบ่ทันออกจากบ้านออกจากห้องฟ้าวๆเด้อพี่น้องเด้อการแสดงเริ่มต้น1 ทุ่มครึ่งนะครับผมวันนี้สวัสดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทั้งสปป.ลาวเด้อเล่น1 ทุ่มเหรอคะใช่ครับผม1 ทุ่มครึ่งนะครับผมการแสดงเริ่มที่1 ทุ่มครึ่งนะครับผมอยากให้มาน้ำพองอีกจ้าเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมขอบพระคุณพี่น้องทางน้ำพองนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนั้นมาให้กำลังใจครับลูกหลานหมอลำเสียงหมกนกผู้สกรจนว่าเต็มเดินอาญะพี่น้องเหมือนเดิมนะครับผมมื้อนี้นะครับผมมีบูธกิจกรรม OT นะครับผมเครื่องดื่มชูกำลัง OT นะครับผมมาจัดโปรโมชั่นดีๆพี่น้องพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แจก
ท่านที่เดินเที่ยวงานนะคะเหน็ดเหนื่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อยนะคะแวะมาชิมเครื่องดื่มชูกำลังได้นะคะเครื่องดื่ม
เนี่ย ครับผม สวัสดีลูกสวัสดีด้วยสวัสดีแม่ครับผมสวัสดีแม่นะครับผม
OT Energy Drink ค่ะ
ครับ
หญิงดื่มได้ชายดื่มได้นะคะ วันนี้เราแจกให้ชิมฟรี
ชิมฟรีนะพี่น้อง
เดินมาชิมที่บูธได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะแอดมิ
สวัสดีครับผมนี
น วัน่นี้นะคะ แจกชิมฟรี คุณพ่อมาชิมก่อนได้นะจ้า
ชิมฟรีด้วยครับ นี่
เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เครื่องดื่ม OT ค่ะ
ครับ
คุณพี่แวะชิมได้นะจ๊ะชิมฟรีค่ะ
ใช่ครับ
สนอกสนใจแวะเข้ามาชิมรสชาติกันก่อนได้เลย
รอดูน้องอายเจอกันนะครับผมสวัสดีพ่ออาลีด้วยนะครับผมพี่น้องครับผมผู้ใดที่
เราจะได้รู้รสชาติเป็นแบบไหนนะคะ ขยะอยู่ด้านนี้เลยจ้ะทิ้งได้เลยหญิงดื่มได้ชายดื่มได้ค่ะ คุณพี่คะแวะเข้ามาชิมกันก่อนได้เลยนะคะ
อยู่บริเวณหน้างานแล้วนะครับผมเดินมาชิม
หมดแล้วหมดเลยนะคะก่อนที่ด้านบนเราจะทำการแสดง
เครื่องดื่มชูกำลังโอทีที่บูธกิจกรรมได้นะครับชิมฟรีนะพี่น้องเด้อชิมฟรีนะครับ
วันนี้กับให้การสนับสนุนหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะเรามีเครื่องดื่มชูกำลังแจกให้ชิมฟรีจ้า
ปังปังครับขอบพระคุณพ่ออาลีด้วยนะครับผมเมื่อคืน
แวะชิมได้เลยนะคะ
นี่เลิกจักทุ่มครับ เมื่อคืนนี่เลิกเที่ยงคืนครึ่งครับพี่น้องครับผมครับผมครับขออนุญาตขอชี้แจงพี่น้องตรงนี้นำเด้อครับผมเมื่อคืนนี้ไปอ่านเม่นในเพจหนึ่งครับผมของเมืองอุดรเฮาพี่น้องครับผมมีเม่นหนึ่งบอกว่า
เป็นเครื่องดื่มที่ ช่วยบำรุงในเรื่องระบบประสาทแล้วก็สมองนะคะเผาผลาญไขมันให้เป็นพลังงานค่ะ รู้สึกเหนื่อยๆนะคะเดินไปเหนื่อยๆ
หมอลำเสียงมีหกอยากลงย่ำใดกะลงว่าสั่นบางมือกะลงเที่ยงคืนบางมือกะลงตี
อยากเติมความสดชื่นให้กับร่างกายกับเครื่องดื่มโอทีได้นะคะ
1ตี 3ตี 4ว่าสั่นพี่น้องอยากลงย่ำใดกะลง
แวะเข้ามาชิมกันได้เลย
หมอลำบ่ได้อยากลงย่ำใดกะลงเด้อพี่น้องเด้อทุกๆสถานที่ครับทุกๆหม่องทุกๆบอนครับทุกๆสถานที่ครับที่ลูกหลานหมอลำเสียงหนกลูกพงศกรไปทำการแสดงครับอีพ่ออีแม่ครับ
ตอนนี้ เราแช่เย็นให้ชิมฟรี สนใจแวะเข้ามาชิมกันได้เลยค่ะลองชิมรสชาติกันก่อนนะคะ หลายท่านอาจจะเคยเห็นในสื่อโฆษณาหรือว่าบูธกิจกรรมต่างๆนะคะนี้
ทีมงานเจ้าภาพครับฝ่ายผู้จัดงานทางผู้ใหญ่ครับเจ้าหน้าที่ครับ เพิ่นกำหนดเวลาให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อหมอลำอยากเรียนซอแจ้งผลแล้วครับพี่น้อง
ลองชิมรสชาติกันก่อนได้เลย แจกให้ชิมฟร
บางสถานที่นะครับผมหมอลำบ่สามารถ
ีนะคะ กับเครื่องดื่มชูกำลัง
นะครับผมเลิกแจ้งได้เนาะพี่น้องเนาะบางมือก็เรียนอยู่ข้างโรงพยาบาลนะสิพี่น้องก็สามารถบ่เรียนแจ้งได้เด้อพี่น้องเด้อ
เครื่องดื่ม ดื่มได้เลยดื่มแล้วสดชื่นค่ะ
ทุกๆสถานที่นะครับผมเจ้าภาพนะครับผมผู้จัดงานนะครับผมฝ่ายผู้ใหญ่นะครับผมทั้ง